ขายที่ดินทำบ้านพักอาศัย ที่ดินแปลงเล็กๆ ติดถนนลาดยาง สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะครับผมพาลูกค้ามาดู พื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่แปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ก็เป็นพื้นที่หลุดขายฝากอีกแปลงนะครับผมที่ดินมีเนื้อที่ 1 งานกับอีก 34 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะผมเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลบางพลวงนะครับผมอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินของเราสวยมากๆเลยนะครับผมติดถนนลาดยาง แล้วก็เป็นพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับนี่นะครับผมก็พื้นที่แปลงเล็กๆนะผมเลยไม่ได้ถ่ายภาพมุมสูงให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวผม พาลูกค้าชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะผมก็ด้านหน้าตรงนี้ติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสัก 20 กว่าเมตรนะครับผมประมาณ 22-23 เมตรนะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะผมก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นแหล่งชุมชนเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาพร้อม มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับผมเป็นแหล่งชุมชนเลยนะครับผมที่ดินเดิมเราก็เป็นบ้านพักอาศัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลุดขายฝากไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องรื้อบ้านไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เหลือที่ดินเปล่าๆนะครับไว้ให้ลูกค้านะครับ ที่ของเราจะติดบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมฝั่งซ้ายมือขวามือนะครับ มีขอบเขตชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวผมพาลูกค้าเข้าไปชมบริเวณด้านในกันนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านใน พื้นที่นะครับผมก็เดิมก็จะมีบ้าน อยู่ นะครับ แล้วก็รื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ของเรานะผมก็มี รั้วรอบขอบชิดเลยนะครับผมบริเวณนี้พื้นที่ชัดเจนนะครับ มีเดิมก็น่าจะทำเป็นนะครับเป็น รั้วลวดหนามนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านนะครับผมเป็นบ้านเดิมที่ทุบไปนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านข้างเคียงนะครับ มีทั้งด้านซ้ายด้านขวามือเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เนื้อที่1งานนะครับผมเนื้อที่1งานเศษสวยๆเลยที่แปลงนี้นะครับ ก็ เป็นพื้นที่ในแหล่งชุมชนนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปเลยนะครับเนื้อที่1ไร่เนื้อที่1งานกับอีก34ตารางวา หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ20กว่าเมตรนะครับผมแล้วก็ ลึกเข้ามานี่ครับอยู่ราวๆประมาณสัก40เมตรได้นะครับผม ที่ดินเราไม่ต้องถมดินนะครับผมเพราะ เดิมบ้านหลังนี้เขาก็ดำเนินการ จัดการไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมถมดิน อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลูกค้าอาจจะมา ซื้อแล้วอาจจะปรับอีกสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมซ้ายมือขวามือมีบ้านพักอาศัยนะครับ นี่ครับเป็นแหล่งชุมชนเลยนะผมที่แปลงนี้ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ หลุดขายฝากนะผมที่แปลงนี้ขายถูกๆเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางสวยๆนะครับ ที่ดินเข้ามาจากถนนเส้นอาหลัก เส้นบ้านสร้างนะผม วิ่งเข้ามาอยู่ราวๆประมาณสัก น่าจะประมาณสัก9 กิโลนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ ร่มรื่นเลยนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เป็นแหล่งชุมชนในหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านมีอะไรพร้อมทุกอย่างนะครับ ที่แปลงนี้ ประปาไฟฟ้านะครับ มีเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็มาดูราคากันนะผมที่ดินแปลงนี้ที่ดิน 1 งานกับอีก 34 ตารางวานะครับ ก็ขายถูกๆเลยนะครับ ที่แปลงนี้ เราขายอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับผม ซึ่งราคานี้ก็รวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์ 064 946 9789 นะครับ พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับและแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝาก พิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมที่แปลงเล็กๆ ติดถนนลาดยาง สวยๆแบบนี้หาได้ยากมากๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ